สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีนาฬิกาหนึ่งเรือนมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ ดูกันนะครับ เป็นนาฬิกาจากแบรนด์ BONEST GATTI นะครับ มาในรูปแบบกล่องขนาดใหญ่นะครับ แข็งแรง เป็นกล่องโลหะนะครับ เมื่อเราเปิดออกมาเนี่ยเราก็จะเจอกับตัว นาฬิกานะครับ ที่มีตัวกันกระแทกมาให้ด้วยนะครับ เพลท เป็นโลหะนะครับ เป็นชื่อของแบรนด์ BONEST GATTI Original Design นะครับ ในกล่องเองยังมีในส่วนของตัว หนังสือคู่มือมาให้ด้วยนะครับ เล่มเบลเลอร์เลยนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของผ้าเช็ดนาฬิกานะครับ รวมไปถึง warranty card นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของนาฬิกากันเลยดีกว่าว่า เรือนนี้หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ย้ายกล่องออกไปก่อน ตัวนาฬิกามาใน wrap พลาสติก นะครับ มี QR code สามารถสแกนเพื่อเข้าไปที่เว็บไซต์ได้นะครับ แกะยังไงล่ะเนี่ย ด้านหลังมีสติกเกอร์อีกชั้นนึง นี่ครับนาฬิกา นะครับเรือนนี้เป็น BONEST GATTI รุ่น BG 4001-R1 นะครับ รุ่นนี้จริงๆแล้วจะมี2สีนะครับ เป็นเรือนสีดำกับเรือนสีสแตนเลสแบบเรือนนี้นะครับ เรือนสีดำจะเป็น R2 นะครับ ตัวเรือนนี้เนี่ย case size ขนาด 42 มิลลิเมตรนะครับ ความหนาอยู่ที่ 13 มิลนะครับ สายเป็นสายยางนะครับ lug size ขนาด 23 มิลลิเมตร นะครับ ตัวเม็ดมะยมเนี่ยดีไซน์ออกมาเป็นแบบหัวกระสุน นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า มีความแบบว่าเกลียวๆบนเม็ดมะยม ปั๊มโลโก้แบรนด์นะครับ ตัวเคสเป็น stainless steel 316L นะครับ ตัวนี้ ใช้การผลิตแบบ CNC ขึ้นรูปชิ้นเดียวนะครับ จะไม่มีรอยต่อเลยชิ้นเดียวเลยนะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็น in-house นะครับ เป็นแบบ skeleton โชว์กลไกนะครับ ตัวนาฬิกาเองก็จะ เป็นแนวเฉียง 45 องศานะครับ เม็ดมะยมก็เลยจะหลบมาอยู่ตรงฝั่งเลข 2 นะครับ เห็นได้ว่าตัวนาฬิกาเองจริงๆก็อยู่แค่ตรงนี้เองครับ แล้วด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของตัวจักรแล้วก็โชว์กลไกนะครับ ดูแล้วดูมีความล้ำยุคล้ำสมัยนะครับ ดูเหมือนกับว่านาฬิกาหลุดออกมาจากนอกโลก นะครับ กระจกหน้าหลังเป็น sapphire crystal นะครับ ตัวโรเตอร์ก็ปั๊มยี่ห้อแบรนด์มานะครับ ตัวนี้เนื่องจากว่า เป็น CNC ชิ้นเดียวแล้วก็เม็ดมะยมเนี่ยเป็นแบบ push pull นะครับ ดึงเพื่อตั้งวันแล้วก็ปิดแค่นี้นะครับ ทำให้กันน้ำได้30 เมตรนะครับ โชว์กลไก สวยงามมากนะครับ ตัวแบรนด์จะโชว์อยู่ตรง หน้ากระจกนะครับตรงนี้ จะเห็นได้ว่ามันซีทรูไปเลย ตัวนี้เนี่ยได้รับรางวัล ดีไซน์ นะครับ ที่ทางเว็บไซต์มีแจ้งไว้นะครับของ Red Dot ปี 2018 นะครับ แล้วก็ London Design Award ปี 2020 แล้วก็ Berlin Design Award ปี 2021 นะครับ แต่ไม่ใช่รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นอื่นนะครับที่แบรนด์เขาเคลมว่าเขาได้มานะครับเป็นดีไซน์เยอรมันนะครับผลิตที่จีนนะครับ ตัวสายมี Quick Release ให้ด้วยนะครับสามารถเปลี่ยนสายได้แต่ว่าอาจจะหาสายยากนิดนึงเพราะว่าเป็น lug size 23 มิลนะครับ ไม่ค่อยหาได้ง่ายทั่วไปนักนะครับ ตรงสาย lug ก็มีปั๊มแบรนด์ให้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมลองขึ้นข้อให้ดูว่า ตัวเรือนทรงนี้ความหนาแบบนี้ใส่ขึ้นข้อแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ข้อมือ 6.5 นะครับ นี่ครับ ใส่ลงไป ประมาณนี้ครับ อ่านเวลาอาจจะยากนิดนึงนะครับแต่ว่าเมื่อเข้าที่มืดแล้วเนี่ยตัวรูมก็ค่อนข้างสว่าง นะครับทำให้เห็น เวลาได้ง่ายนะครับ รูมสว่างมากครับชัดเจน ตัวกระจกก็ตัดแสงได้เคลียร์มาก นะครับมองได้ทุกมุม เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ มีความคิดเห็นยังไงกับเรือนนี้บ้าง เพื่อนๆคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เวลามี รีวิวใหม่ๆนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ดูได้ก่อนใคร วันนี้แค่นี้นะครับ เพื่อนๆขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ